การลงขายสินค้าใน DealShaker ครั้งแรก ในตอนทำครั้งแรกนะครับ เราจะต้องมีข้อมูลร้านค้าหรือเราต้องเปิดร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะลงสินค้าได้ ส่วนวิธีขั้นตอนการเปิดร้านทำยังไง เดี๋ยวผมทำคลิปต่อไป แต่วันนี้จะบอกวิธีสำหรับคนที่มีร้านค้าแล้วต้องการลงสินค้าครั้งแรกจะทำยังไงนะครับ ก็เขาเริ่มต้นเข้าเว็บของ DealShaker ก่อน แล้วก็เข้าไปล็อกอินได้เลยนะครับ ล็อกอินตรงนี้นะ ตรงรูปคน กดล็อกอินสีเหลืองนะครับ ใส่ข้อมูล อีเมลกับ password อ่าก็จะเข้ามาหน้าของระบบนะครับ กดตรงรูปคนดูอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นกด go to Merchant Office นะครับ อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ปัดขึ้นไปนะ นี่คือข้อมูล อันนี้ข้อมูลเดิมที่ผมเคยลงไว้ แต่ว่าจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ลงขายตัวนี้นะ แต่ลงเพื่อทดสอบในการลงสินค้า สินค้าที่ลงจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ ณ ปัจจุบันจะอยู่ตรง Approve Approve คือที่เขาอนุมัติแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือเป็นสินค้าที่เราเคยลงทั้งหมดจะมารวมอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านมันจะรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดตรง Approve ดูว่ามีไหมสินค้าที่เคยลงไว้ ถ้าไม่มีมันก็จะขึ้นว่าไม่มีนะครับ ไม่มีก็คือยังไม่ได้ลงสินค้าที่ผ่านการอนุมัติ ถ้าจะลงสินค้าถ้าจะเริ่มต้นลงสินค้าเนี่ยนะครับ ก็กดตรงรูปคนอีกครั้งหนึ่ง Merchant แล้วไปกด Add Deal ตรงนี้นะครับ Add Deal เพื่อเริ่มต้นลงสินค้า พอกดแล้วก็ปัดขึ้นไปเลยนะครับ เขาจะให้เราเริ่มใส่ข้อมูลทีละส่วน ส่วนแรกก็คือชื่อร้านนะ ก็กดได้เลยครับ ชื่อร้านเนี่ยพอดีผมมีผมทำผมทำร้านไปแล้ว มันก็เลยมีชื่อขึ้นมาตรงนี้หนึ่งร้านค้า เราสามารถเปิดกี่ร้านก็ได้ ในหนึ่งในหนึ่งพอร์ตหรือในหนึ่งชื่อเนี่ยนะครับ แล้วแต่ละร้านให้แยกประเภทไปเลยว่าอ่าอย่างร้านนี้ขายอาหารร้านนี้ขายของใช้นะครับ ระบุไปเลยนะครับ แยกเป็นแยกเป็นร้านค้าไปเลย เวลาอนุมัติเขาจะอนุมัติง่าย แต่ถ้าเราใส่รวมๆเช่นขายทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันแบบนี้เวลาอนุมัติเนี่ย เขาจะอนุมัติยาก ให้แยกประเภทเป็น เป็น เป็นรายการ เป็นรายการสินค้าแต่ละกลุ่มไปนะครับ ว่าเราจะขายกลุ่มไหน ก็กดเข้าไปเลยครับ ตรงร้านเรา มันก็จะขึ้นชื่อร้านไว้ว่าเราจะลงขายในร้านนี้ จากนั้นก็มาเลือกครับว่าเรามาอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ตรง select ถัดไปเลยนะ อ่า เป็นประเภทไหน เป็นสินค้านะครับ เป็นบริการ เป็นสินค้าภายในบ้าน แล้วก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ต่างๆ ท่องเที่ยวไหม หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ Entertainment พวกงานอดิเรกต่างๆ เลือกข้อใดข้อหนึ่งนะ ผมเลือกเป็นสินค้า Product ทั่วไปนะครับ แล้วก็มาเลือกย่อยข้างล่างว่าเราขายอะไร ขาย อ่า ตรงนี้เป็นแนวทางด้วยนะว่าเราจะขายอะไร เช่น ขาย handmade ขายจิวเวลรี่นะครับ อ่า หรือว่าขายพวกของเล่นเด็ก ความสวยความงามเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะ อื่นๆ อะไรประมาณนี้นะ เราก็เลือกเอาอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับ เลือกเอาข้อใดข้อหนึ่ง ผมเลือกเอาเป็น ผมเลือกเอาเป็นอันนี้แล้วกัน สมมติผมจะขายครีม ครีมทารักษาส้นเท้าแตก ก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็น beauty ไหม beauty cosmetic เป็น beauty cosmetic นะครับ มันก็จะมีย่อยให้อีก เกี่ยวกับเล็บ เกี่ยวกับเมคอัพ เกี่ยวกับผม เกี่ยวกับหน้า โอ้ ไม่มี หน้าผม เล็บ ไม่มี ไม่มีก็เดี๋ยว อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ นั่นแล้วก็ไปดูตัวอื่น Natural Bio Product Food Beauty Cosmetic ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ อื่นๆ เอาเป็นอื่นๆแล้วกันนะ นะครับ ก็เลือกค้างไว้ไม่ต้องทำอะไรนะ มันเลือกให้เราก็ค้างไว้ ทีนี้ต่อไป ตรงนี้สำคัญมากนะ deal deal title ก็คือหัวข้อของสินค้าที่มันจะปรากฏขึ้นมาเวลาลูกค้าเข้าไปกดดูสินค้าเราเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาหน้าแรกเลย เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นลักษณะของการใช้คำพูดหรือใช้ข้อความที่ครอบคลุม ครอบคลุมแล้วก็ง่ายในการค้นหานะครับ ยกตัวอย่างผมจะขายครีมทาส้นเท้าแตก ทำยังไง ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะเราต้องไปแปลใน Google มาให้เรียบร้อยนะ ว่าเราข้อความภาษาไทยแบบนี้ หรือถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็เอาเป็นภาษาไทยล้วนก็ได้ในกรณีที่เราต้องการขายเฉพาะในประเทศไทย แต่ถ้าเราบอกเราจะขายทั่วโลกเลยส่งขายไปทั่วโลกเราก็ต้องทำเป็นภาษาอังกฤษสากลนะครับ เราเตรียมข้อมูลไว้เสร็จเรียบร้อยก็ไป Copy มาวางได้เลยนะครับ นี่ข้อมูลที่ผมทำไว้ นะฮะคือส่วนแรกก่อนก็คือเราใส่ตรงนี้ก่อน รายละเอียดสินค้าบางส่วนนะครับ สังเกตดูนะผมจะใช้คำแยกกันอย่างเช่นครีมทา ครีมทาส้นเท้า นะครับครีมทาส้นเท้า แล้วก็แยก แยกคำพูดนะ อ่า ส้นเท้าแตกตาตุ่มหัวเข่าแยกนะ คือเว้นวรรคนะครับเว้นวรรคข้อศอก แตกแห้งกร้าน อ่าแล้วก็รับชำระด้วย OneCoin นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cash ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมต้องการที่จะ รับเป็น OneCoin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว cash ก็คือยูโรนะต้องการรับเป็นยูโร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รับเงินบาท เพราะอะไรครับเพราะว่าต้องการเก็บยูโรไว้ในพอร์ต วิธีเก็บยูโรไว้ในพอร์ตก็โดยการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการในการเติมยูโรเข้ามาในพอร์ตของเรา เติม cash เข้ามาในพอร์ตของเรานะครับ อ่าถัดมาถัดมาเป็น Deal Description ก็คือรายละเอียดของสินค้าที่เราจะขายนะครับ ก็ Copy เสร็จก็มาวางได้เลย ใส่รายละเอียดตามตามตัวสินค้าเลยนะครับ ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างนะนะครับ วิธีใช้ใช้ยังไงนะใส่รายละเอียดไป อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้ Term and Condition ก็คือเงื่อนไขในการซื้อหรือในการจัดส่งเราต้องแจ้งลูกค้าให้ให้ครอบคลุมนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างผมใส่ก็คือข้อแรกก็บอกว่ากดสั่งซื้อสินค้าแล้วแจ้งร้านค้า ทางช่องทางแชทในดีลสินค้าได้ทันที มีรูปประกอบหมายความว่า ในดีลแต่ละดีลนะครับมันจะมีช่องแชทเฉพาะ ให้ลูกค้ากับ ร้านค้าเนี่ย แชทคุยโต้ตอบกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วก็คืออาจจะไม่ต้องติดต่อกันทางไลน์หรือทางโทรศัพท์สามารถโต้ตอบกันทางทางช่องทางนั้นได้เลยผมก็จะมีภาพประกอบให้ว่ากดตรงไหน นะถึงจะเป็นการแชทนะครับ ประกอบให้กับลูกค้าดู สองลูกค้าส่งคูปองให้กับร้านค้าเพื่อ redeem ให้ร้านค้า redeem นะครับสามหลังจากร้านค้าได้รับคูปองและ redeem คูปองแล้วจึงจะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าก็คือลูกค้ากดคูปองเสร็จ เอาคูปองส่งให้ร้านค้าทางช่องแชท ร้านค้าก็จะไป redeem นะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้อง ก็จะทำการส่งสินค้าให้ลูกค้า สี่ ลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่สำหรับจัดส่งสินค้า พร้อมเบอร์โทรทางช่องแชทของร้านค้า นะครับ และข้อ ห้า สินค้าซื้อแล้วไม่รับคืน อันนี้เป็นเงื่อนไขในการจัดส่งหรือในการขายนะครับ ต้องแจ้งในช่องทางนี้ อ่าพอครบ สาม ช่องแล้วต่อไปก็ ดูครับ รายละเอียดตรงนี้ ให้เราเลือกข้อใดข้อหนึ่ง เช่น ถ้ากดข้อนี้ก็จะเป็นว่าลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อ ได้เพียงดีลหนึ่งดีลต่อหนึ่งคนเท่านั้น นะครับ ส่วนอันอื่น อย่างข้อนี้ก็บอกว่าคูปอง คูปองเนี่ย มีเวลาในการซื้อสองสัปดาห์ ก่อนจะหมดอายุอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ให้รีบซื้ออะไรเงี้ยให้รีบใช้คูปอง เอาข้อไหนดี need to be set a list to begin at one promotion ผมเอา ถ้าเราไม่เลือกเลย สมมติเราไม่เอาสักข้อเลยนะครับ เราไม่เอาสักข้อเลย ให้ระบบมาเลือกอัตโนมัติ เราก็มากดข้างล่างเลยครับ apply หรือ next เลย มันก็จะไปหน้าที่สอง หน้าที่สองนี้ให้ใส่อะไรบ้าง หน้าที่สองข้อแรกตรงนี้ก็คือให้เลือกครับ ให้เลือกวันนะ ให้เลือกวันว่าเราจะเริ่มขายวันไหน อย่างวันนี้ผมทำวันที่หก กว่าจะอนุมัติก็อาจจะนานใช้เวลาประมาณสักตีไปสองสัปดาห์นะ เราเลือกไปเลยยี่สิบ นะครับ เลือกไปเลยยี่สิบ ยี่สิบเดือนเจ็ดนี่คือวันที่เราจะเริ่มขายสินค้าชิ้นนี้ นะครับ แล้วจะขายถึงเมื่อไหร่ อาจจะขายถึง ปีหน้าไปเลย สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วก็เดือน เดือนก็จะเป็นเดือนกรกฎาเนาะยี่สิบเหมือนกัน สมมติหนึ่งปีอะ เราขายไปเลยปีหนึ่งยาวๆ ทีนี้มาดูราคานะครับ เป็นยูโร อ่า ราคาสินค้าเป็น ราคาบาท เงินบาทคือราคานี้ ราคาเต็มนะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ผมคิด จาก Google นะ แปลไอ้คำนวณให้นะ เป็นยูโรนะครับ ราคาเต็มคือ สามจุดเจ็ดเจ็ด ยูโร สามจุดเจ็ดเจ็ด ยูโร เราก็เอามาใส่เลยครับ สามจุดเจ็ดเจ็ด ยูโร มีส่วนลดไหม ถ้ามีก็ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีก็ข้ามตรงนี้ข้ามไปนะครับ ราคาเต็ม สามจุดเจ็ดเจ็ด ยูโรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า period page with one เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้หมายความว่าเราจะให้ลูกค้าชำระด้วย OneCoin กี่เปอร์เซ็นต์นะเขาตั้งเขาตั้งไว้ต่ำสุดอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะรับ OneCoin มากกว่านั้น เช่นรับ OneCoin แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลากไป เจ็ดสิบหก แปดสิบ อ่า สมมติ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีราคาขึ้นมาให้เราเห็นไหมครับ ตรงนี้ ราคาจะขึ้นอัตโนมัติเลยนะว่าเป็นยูโรกี่ยูโร เป็น OneCoin เท่าไหร่ มันจะขึ้นมาเลยนะ แต่ว่าผมตั้งไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือจะรับ OneCoin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับยูโร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้กรณีที่เป็นเงินบาทล่ะ ถ้าเป็นเงินบาทนะครับ ต้องคำนวณมาเป็นยูโรก่อน แล้วตรงนี้จะกลายเป็น ถ้าเป็นเงินบาทนะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ยูโรนะครับ คือไม่รับยูโรเลย จะจะรับเป็นเงินบาท แต่ช่องนี้เงินบาทมันไม่ขึ้นนะ เราต้องไปคำนวณเอง เดี๋ยวผมจะทำเป็นเงินบาทให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอทำเป็นยูโรก่อน โอเค ทีนี้ก็เลื่อนดูครับว่าเราจะขายทั้งหมดกี่คูปองสินค้ากี่กี่ตัว เอ้ยกี่กี่จำจำนวนกี่ชิ้น อ่า สมมติผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยชิ้นนะครับ ขายร้อยชิ้นนะ ถ้าหนึ่งร้อยชิ้นขายหมดก็เอาหนึ่งร้อยมาคูณด้วย หนึ่งจุดแปดเก้า ยูโร เราจะได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยูโร ถ้าร้อยชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการสักมากกว่านั้น สมมติจะขายสักให้มันได้ห้าร้อยยูโรอ่ะ ให้มันได้คำนวณคำนวณแล้วได้ห้าร้อยยูโร เพราะว่าห้าร้อยยูโร ถ้าเราได้ห้าร้อยยูโรเนี่ย เราสามารถเอาห้าร้อยยูโรที่ได้ ไปถอนเป็นเงินได้นะ มันมีช่องถอนอยู่นะครับ สามารถถอนได้ครั้งขั้นต่ำเนี่ย เริ่มที่ห้าร้อยยูโร โดยการถอนจากแคช เพราะฉะนั้นใครต้องการแลกเปลี่ยนโดยการรับเป็นยูโร ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ คือเรารับเป็นยูโรมาไว้ใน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 พอร์ตเราเป็น cash นะ พอยูโรเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ขายไปเรื่อยๆนะจนครบห้าร้อย ครบห้าร้อยเราสามารถเอาห้าร้อยไปเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้ โดยผ่านช่องทางของการแลกเปลี่ยนเป็นบิตคอยน์ บริษัททำช่องทางการแลกไว้ให้แล้วนะครับ โอเค ผมตั้งไว้ที่ร้อย ร้อย ร้อยคูปองแล้วกันนะ ทีนี้คูปองเนี่ย มันจะเริ่มขายตั้งแต่เมื่อไหร่ จนถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็ไปดูข้างบนครับ เราจะขายตั้งแต่ ยี่สิบทับเจ็ด ใช่ไหม ก็ตั้งให้ตรงกันไปเลย ยี่สิบทับเจ็ด นะครับ ตั้งให้ตรงกันนะ ยี่สิบ จะขาย ยี่สิบ เดือน เดือนเจ็ดนะครับ ถึงเมื่อไหร่ก็คือเผื่อให้เขาหน่อยนะ เผื่อให้เขาหน่อย ตะกี้เราบอกว่าเราขายถึงปี สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่า ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย เขา เขาซื้อไปแล้วแต่เขายังไม่ได้ redeem อ่ะนะ ก็ให้เวลาเขาไปอีกสักหนึ่งเดือนแล้วกัน เป็นเดือนถัดไปนะ เดือนสิงหา เป็นวันที่ สามสิบ แล้วกันนะ ให้เวลาลูกค้าเอาสิน เอาซื้อซื้อไปแล้ว ลืมไม่ได้ส่งคูปองให้ร้านค้านะครับ เรา เราก็มีเวลาคูปองวันสุดท้ายเนี่ย หลังจากครบ สมมติเราตั้งไว้หนึ่งปี วันสุดท้ายนับถอยหลังไปสักหนึ่งเดือนก็ได้ เผื่อเขาลืมในการ redeem คูปอง ในการส่งคูปองให้เรา redeem นะครับ โอเค ครบหมดแล้วนะ อ่า ย้อนไปดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือข้อสองนะครับ ข้อสอง ต่อไปเราจะไปข้อสามละ แล้วก็กด apply next ไปเลย โอเค ทีนี้เขาจะให้เราลงรูปภาพสินค้าละนะครับ สินค้ารูปภาพที่รองรับก็คือต้องไม่เกินรูปภาพต้องไม่เกินสี่เมกต่อรูปนะครับ แล้วก็ขนาดความกว้าง สิบ เอ่อ ขนาดอันนี้ สิบหก สิบหกต่อเก้า ก็คือรูปภาพธรรมดานี่แหละครับ รูปภาพสี่เหลี่ยมธรรมดา แล้วสามารถที่ลงได้ก็คือเป็นภาพ JPEG นะครับ เป็น พี เอ็น จี ได้นะครับ แล้วก็เป็น เจ พี อี จี ได้นะ ส่วนมากจะเป็น JPEG อยู่แล้วนะครับ ภาพจะเป็น JPEG อยู่แล้ว โอเค ถ้าพร้อมเราก็โหลดได้ทั้งภาพและวิดีโอนะ ตอนนี้เราโหลดโหลดภาพก่อนนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะ กดตรงสีฟ้าๆนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับโอเค ภาพที่เราเลือกพอเรากดวางเรียบร้อย มันจะไม่ยังไม่ปรากฏภาพขึ้นมาให้เราเห็นนะ แต่ว่าระบบขึ้นมาเป็นตัวหนังสือสีเขียวๆขึ้นมาว่าอัปโหลดแล้วนะครับ เราก็กด apply next เลยครับ อ่า ทีนี้วิธีการส่งแล้วว่าจะส่งแบบไหน มันมีอยู่สามวิธีนะครับ ก็คืออันแรก ส่งด้วยตัวเองก็คือส่งผ่าน Delivery นั่นเอง ส่งผ่านผู้ขนส่งต่างๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือให้ลูกค้าเอาคูปองมา redeem ที่ที่ร้านค้า อันนี้สำหรับร้านค้าที่ขายพวกอาหารพวกอาจจะเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับ ต้องไปกินที่ร้านก็เอาคูปองไป redeem ที่ร้านนะครับ แล้วก็ online service ก็คือเช่น อาจจะเปิดเป็นบัตรเติมเงินหรือ อาจจะเปิดเป็นบัตรเติมเงินหรือว่า เอ่อ เป็นการ ซื้อเกี่ยวกับออนไลน์นะครับ สินค้าออนไลน์คือไม่ต้องส่งสินค้านะ สามารถส่งออนไลน์ให้กันได้เลย มีสามวิธี ของผมก็จะเป็นส่งด้วยชิปปิ้งตัวนี้นะครับ อันแรกนะ นะครับ ทีนี้ข้อมูลร้านค้าตามนี้ถูกต้องไหม ที่เราเคยลงไว้นะครับ ก็ถ้าตกลงถูกต้องก็ไม่ต้องทำอะไรเลื่อนไป อ่า ทีนี้รายละเอียดต่อท้ายของ เขาเรียกว่ารายละเอียดที่มันต่อท้ายในส่วนของสินส่วนของร้านค้าเราจะแจ้งอะไรครับ เราจะแจ้งเช่น แจ้งหรือไม่แจ้งก็ได้ตรงนี้นะ อาจจะแจ้งเช่นเบอร์โทรติดต่อร้านค้า หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ต่างๆ แจ้งรายละเอียดตรงนี้ นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตรงนี้ไม่บังคับนะครับ ทีนี้เลือกประเทศละว่าเราจะขายแบบไหน นะไปเลือกประเทศ เอเชียเลยนะครับ กดเอเชียนะ แล้วก็ไปเลือกไทยแลนด์นะครับ ไทยแลนด์ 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 ส่งเราเราขายเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไทยแลนด์เท่านั้น นะครับ ติ๊ก ติ๊กทิ้งไว้ค้างไว้เลย แล้วก็กด Apply Next สีเหลืองต่อไปนะครับ อ่า ไม่ยอมให้ไปค้างอะไรต้องขึ้นไปดูละ ขึ้นไปดูก่อน โอเค แสดงว่าบังคับให้เราใส่ ให้เลือกนะ สินค้า ให้เลือก ให้เลือกตรงนี้นะ กดเลือกนะครับ ให้มันขึ้นแบบนี้ เข้มเข้ม สีเข้มนะ โอเค ได้หรือยัง กด Apply อ่า เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันนี้ การโปรโมท เราต้องการจะโปรโมทดีลของเราไหม เพื่อให้ลูกค้าร้าน ลูกค้าเวลาเปิดหน้าแรกของ DealShaker เนี่ย เราจะไปขึ้นหน้าแรกเลย โดยที่ไม่ต้องไปค้นหา อ่า ก็คือมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่นิดนึง ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่โปรโมทก็ ก็ไม่ต้อง ก็เลื่อนไป เพราะว่าจริงๆมันต้องมีเครดิตถึงจะโปรโมทได้นะ ตอนก็คือใช้ ห้า เครดิตเนี่ย ห้า เครดิตนี่จะได้อยู่ ห้า เครดิตกับ สิบ เครดิตนะ แต่ตัวนี้เรามีอยู่ ศูนย์ เครดิต ก็คือยังไม่มีเครดิต ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการรีวิวสินค้า เวลาลูกค้าซื้อไปมีการรีวิวให้เราเนี่ย เราน่าจะได้เครดิตตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีก็ยังไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ ก็กด submit for approve ได้เลย ก็คือส่งให้กับ ผู้อนุมัติดีลนะครับ กด submit for approve โอเค เรียบร้อยละ ทีนี้เรามี สองอันให้เลือกก็คือ อันแรก มีสินค้าอื่นเพิ่มไหมก็กดตัวนี้ ถ้าไม่มีแล้วเราจะกลับไปดูดีลนะที่เราทำไว้นะครับ ก็กดสีเหลืองนะครับ ผมกดสีเหลืองนะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นตรงให้เราดูตรง pending นะ ให้ไปดูตรง pending นะครับ pending คือที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะ ที่เราทำไว้เนี่ยครีมทาส้นเท้าใช้สำหรับที่เราทำข้อมูลไว้นะครับ ดีลนี้จะเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดนะ นะครับ คูปองมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคูปอง อ่า รับยูโร หนึ่งจุดแปดแปด ยูโร นะ บวกกับ OneCoin เท่า อ่า บวกกับ OneCoin ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ นะ จะซื้อได้เมื่อไหร่ ซื้อได้เริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบ มันจะเริ่มซื้อได้ รายละเอียดที่ทำไปเห็นไหมฮะ ขึ้นมาตรงนี้ โอเค ทีนี้ สินค้าที่เราลงอ่ะ มันมีรูปทั้งหมดสี่รูปเห็นไหมฮะ รูปที่เราลงไว้ ขึ้นตรงนี้ สอง สาม สี่รูป มีสี่รูป จริงๆมีแค่สามนะ ผมกด ผมกดตรงนี้ซ้ำไป ซ้ำไปอันหนึ่งนะฮะ มันซ้ำกันสองอัน นะฮะ โอเค เรียบร้อย ในการการลงสินค้าก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการแจ้งร้าน แจ้งให้กับผู้อนุมัติว่าเราทำดีลไว้แล้วนะต้องการให้เขาอนุมัตินะครับ แจ้งไปที่ไหน เราก็เตรียมข้อมูลตามนี้นะครับ ก่อนจะส่งอีเมลนะ ก็ใส่ชื่อดีลนะครับ ที่เราทำไว้ ชื่อดีลที่เราทำไว้นะฮะ ชื่อ user นะครับ ที่สร้างร้านค้า user เราก็จะเปิด เราก็ไปดูว่าตอนเราสร้างอ่ะ เราสร้างชื่อ ชื่ออะไร อ่า ดู user ดูตรงนี้นะ กด กดตรงนี้นะครับ user นะครับ นะ นี่คือ user นะครับ ตรงนี้นะ ก็ copy ไปเลยก็ได้ คัดลอก แล้วก็เอามาวางนะ ชื่อ user ที่สร้างร้านค้านะครับ ต่อไปชื่ออีเมลที่ผูกกับบัญชี อีเมลเราที่ผูกกับบัญชีเราก็ใส่ไปนะครับ เบอร์โทรที่อยู่ในพอร์ตเราเบอร์อะไรก็ใส่ไป พอครบเรียบร้อยนะ เราก็ทำการส่ง อ่า แล้วก็ใส่หัวข้อว่าขออนุมัติดีลสินค้านะครับ อีเมลก็ใส่ข้อมูลที่เราใส่ไว้นะ นะครับ ชื่อดีลอะไร ชื่อ user ชื่ออีเมล เบอร์โทร เรียบร้อยนะครับ ก็กดส่งเลย หลังจากนี้ก็รออนุมัตินะครับ ประมาณ สอง สัปดาห์ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเดือนนะ ขึ้นอยู่กับผู้อนุมัติว่าเขาจะอนุมัติตอนไหนนะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนในส่วนของเราเรียบร้อยก็ส่งอีเมลไปเพื่อ แจ้งทางร้าน เออ แจ้งทางผู้อนุมัติว่าเราทำสินค้าไว้หนึ่งรายการต้องการขออนุมัตินะครับ แล้วเขาก็จะแจ้งเรากลับมาเองว่า ให้เราปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่า ตรงไหนที่ต้องแก้ไขไหม ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขเขาก็จะอนุมัติ เขาแจ้งว่าอนุมัติแล้ว เราก็สามารถเข้าไปดูดีลของเรา แล้วก็ แชร์ลิงก์ต่างๆที่เราทำสินค้าเนี่ยส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะลงขายสินค้า ก็จะยาวนิดนึงนะครับ ค่อยๆดูช้าๆ แล้วทำตามดู ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามมาส่วนตัวได้นะครับ